สวัสดีค่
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 สวัสดีครับผมสวั
ะ
ะ
ส
ะ
พ่อเสิร์ช
ดีสวัสดีเอา ทั้งไอ้ใจบุญ
ค่ะ
ครับทีมงาน มาเยี่ยมพ่อเสืออีกเชี่ยนหน่อยพารวย
เซียนน้อยพารวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับช่องนี้
เจอูผ้าแห้งค่ะ
ไม่ได้มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้ยิ่งมากบ่เป็นหยังคนมีโชคแล้วไปทางอื่น
ค่ะ
รัฐบาลไทยที่ว่าต้องงวดกับแม่นที่ว่าโค้งไทยกับแม่นเพราะว่ามันฮอดมือที่สรุปแล้ว
วันนี้27แล้วเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้ที่ 27
นะฮอดมือที่สรุปแล้ว
อีก3-4มื้อเนาะพ่อเนาะ
ฮอดมือที่สรุปแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะเอาแบบความฝันแล้วถ้าเขาพอเสือฝันที่ฝันไปฝันแม่นๆแบบโค้งไทยถึงมือสุดท้ายอีดีเถี่ยความฝันน่ะก็จังค่อย เอาทั้งไล่ก็ได้
ค่ะ
บ่เป็นหยัง
ค่ะ
แต่ว่าเลขคะแนนให้เราล่ะคือ บนก็คือบนล่างก็คือล่างสำหรับงวดนี้
อืม
เอาแข้งเลขบ่เฮา
เนาะจึงต้องให้มัน
ตามสโลแกนพอเสือนั่นแหละ
พ่อสู้ ไม่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงเลขมาชุดเก่าหลักหน่วยก็คือเก่าทุกตัวคือเก่าบัดเพราะว่าพอเสือบ่เฮ็ดเปลี่ยนแปลง สรุปก็คือสรุปที่เห็นนั่นแหละ
เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวหนูจดกัน
เห็นไหม
ก็คือ วิ่งเด่นรองกันก็ยังคงเดิม บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้สลับตำแหน่ง รัฐบาลไทยวันที่1เดือน11ปี66วิ่งเด่น0รอง4กัน8พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลขถ้าเลขพ่อเสริฐหลุด เด่นรองกันถ้าหลุดไปแล้ว ระวังเลข3ตัวมีโอกาสกอดข้อกันมาสูง เลขพ่อเสริฐถ้าเข้าเป็นสั้นมีโอกาสกอดข้อกันมาสูง อาทิเช่น5น้อยแตก3ตัว2มือติดแล้ว
ค่ะ แตก3ตัวคุณบ่พ่อ
แม่น5น้อยแตก3ตัว2มือติดหรอว่านก็788
แต่ว่ามื้อนี้ ลาวก็อาจสิแตกอีกนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นเล่าก็มีความมั่นใจเพราะเล่ามันเข้ามาแล้ว3มือติดแล้วเด้มีมือที่4มือนี้พอเสือฟันท่วงว่าเล่ามือนี้มีเบิ้ล
เมื่อนี้
ป๊าดแฮงง่ายแต่สันพ่อเอ้ย
แม่น
มันวางสันง่ายแท้ดิ
ชุด3ตัวพอเสือไทยไปก็048 648 0ไป808แล้วก็848แล้วก็792 752พอเสือฟันท่วงไปเลยว่า048แต่ถ้าหากเลขจะมาเบิ้ลก็คือ088ท่านที่สำหรับรัฐบาลงวดนี้ มีความมั่นใจว่า0408หรือว่า48น่าจะเห็น ถ้าจะเบิ้ลก็คือ88ท่านที่
เบิ้ล 88ติ
อัน
แมนมันมี88กับ44ท่านละงวดเลขอ่ะ44ออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็เหลือ88อ่ะ
เอาตัวเก้าก็ได้ได้พอ
ก็ยังมาแต่ว่าพอเสือบ่ลงให้แต่ว่าพอเสือว่าคำมันสิมาตัวเขามันสิไป00ซะมากกว่าเลขงวดนี้
นั่นเด
ศูนย์
งา
้
น
ไป00ซะมากกว่า
บอก
สำหรับงวดนี้
คืองามแต่บาด
เอา
ถ้ามันจะมาตัวเขานี่ไป00ทันทีเลย
นั่นเอาบาด
แม่นอยู่บ่พ่อ
อัน
แมน
คือบอกเป็นตะปีบไปทาแต่ฉัน
ก็บ่รู้แหละแต่ว่าคันมันสิมาตัวเก่าคือว่าคันว่าถ้ามันบวกลบคูณหารแล้วมันสิได้00นั่นนะแต่ว่ามัน00นี่ ถ้าบ่อีเติมมันก็สิบ่ออกแต่ว่ามันก็บ่แน่เพราะว่าเลขปีนี้เป็นเลขเบิ้ลเด้
ค่ะ
ปีเลขเบิ้ลเด้
ทีนี้เรียกเบิ้ลติ
เบิ่นหลายหลายงวดแล้ว
แม่เลขเบิ้ลหลายปีนี่ พอเสือก็ถึงมาให้วิ่งรูด0กับ8คือว่า0กับ8ที่นี่ก็เห็น
ว่านี่บ่ค่ะ
แม่น0กับ8ที่นี่ก็เห็น
มาแน่ๆเนาะพ่อเนาะ
วิ่ง
แม่น
วิ่งศูนย์นี่บ่เสียเงินแม่นบ่พ่อ
คือว่าบ่เสีย แต่ว่าพอเสือทางเน้นไปทางหลักหน่วยได้อล่ะศูนย์
อยู่ไสก็อย่าพ่อว่าแต่มา
เน้นไปทางหลักหน่วย
ขอให้ศูนย์มาติ
2กับ 8ก็เน้นหลักหน่วย
ค่ะ
จะติดศูนย์ดังแห้งนะพ่อ
แม่นแต่ว่าพอเสือมีความมั่นใจว่าเลขพอเสือน่ะ
มั่นใจค่ะ เนาะจังได๋สิมีหม่องซื้อเนาะพ่อเอ้ย
หลักหน่วยนี่รุดยากหลักหน่วยรุดยาก
จ้ะ
ทุกคลิปเลยว่าหลักหน่วยรุดยาก
ตัวนี้706นี่ก็เอาเลยป่ะคะพ่อ
เอาเพราะว่าตัว06เป็นตัวแปรถ้าหากว่ามันจะออกบ่ออก08มันจะลบทันทีเลย
เป็น06เลย
แม่น กันไว้เลยเพราะว่าพอเลขตัวนี้มันประมาทบ่ได้
แปดๆนี่บ่พ่อ
บ่ตัวไอ้
706
ใจบุญว่าไอ้
706
โอ้ 706
706
จ้ะ
อ๋อ
กันไว้ตัวนี้ตัวกันซื่อหรอกแต่ว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ก็คือ048ถ้าจะเป็น0หลัก0ยศหลัก10ก็คือ808ทันทีล่ะ
ถ้าจะเป็นติ
อืม บ่หามก็เบิ่นหน้าแม่นบ่พ่อ
แม่นพอมันออกวันไหนเหรอ
วันจันทร์บ่พ่อ
ได้ออกวันจันทร์
เนาะ
วันจันทร์
ค่ะ
แต่ว่าซุมื้อมันบ่ไปตามมันดอก
แม่นอีหลีพ่อจ้ะ
บ่ไปตามมัน ไปวิเคราะห์ใช้เลขวันบ่ได้ซุมื้อนี้ มันก็มาคำนวณนี่อาจจะแม่นกว่าวันอีก ก็คือชุด2ตัวพอเสริฐให้ไปก็มี ตัวที่ว่าพอเสริฐแต้มสีให้ก็มี40 08 48แล้วก็88คือพอเสริฐมั่นใจเลข4 4 4หางนี่ ตัวกันไว้ก็มี42 54 68 78แล้วก็18สายบนนะอันนี้คือสายบน
สายบน
สายล่างพอเสริฐให้ไปก็มีแต้มสีไว้ก็4หางคือกัน มี92 72 52แล้วก็90ถ้าหากพอเสริฐฟันธงไปแล้วว่าเลขล่างถ้าบ่มา90ก็คือ00ทันที
อืม
ปี๊บไปทาเนี่ยพ่อ ว่าเป็นตาใจขึ้นฮึกเหิมคักแท้
แต่ว่าพอเสริฐก็บ่ประมาทคือพอเสริฐฟันเม็ดเดียวล่างคือ92เนี่ยงวดนี้นะ
นั่น
ล่างเม็ดเดียว92แต่ว่าอยู่ในสูตรมันก็มีอยู่แล้วคือเท่ากันไปให้4หางอยู่แล้วถ้า FC มักตัวใดก็คือจัดตัวนั้นไป แต่จะไปเสียอาจารย์หลายผู้ละคนเสียอาจารย์หลายก็เสียเงินย้อนอาจารย์เนี่ยเพราะว่าลางเสียเพิ่นจับให้มันบ่ถึงก็มี แต่ว่าหลักก็ให้ถือกูหรอก
<clears throat>
วิ่งรูด0กับ8น่าจะเห็น
น่าจะเห็นแล้วพอเนาะ
แม่น
เม็ดเดียว
ชุดวิ่นกะถ้าว่ามีคนเล่นกะหลุดยากอยู่ดอกวิ่นก็ได้วิ่นหลุดยาก หลักหน่วยนี่แฮงหลุดยากเลยหลักหน่วยนี่ แทบสิบ่หลุดเลยแต่ละงวด
หลักหน่วยมันบ่พอ
แม่นหลักหน่วย0กับ8กับ2งวดนี้ พอเสือมีความมั่นใจว่า8มาบนน่ะ
อืม
8มาบน0กับ2จะไปล่างกันมันไปอ่ะ
ตัวกันไปแล้วงามได้
ตัวเด็กก็เอาตัวนั้นน่ะ
เนาะ
มักมัน ขันเฮาเสียย่อนเสียเงินย่อนมักมันบ่เสียดายดิ
ค่ะ มาแน่แน่ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็คือพอเสือฟันธงให้แล้วว่างวดนี้บนน่ะเน้นไปที่08 48แล้วก็88เน้นให้อยู่ประมาณนี้ถ้าว่าเม็ดเดียวพอเสือเม็ดเดียวพอเสือฟันไปเลยที่ว่า48ไปเลย
เออ
บนนะเต้
แม่นล่างพอเสือยิ่งหายไปที่92กับ90นั่นแหละเลข
เม็ดเดียว
ถ้ามันจะออกตัวกันก็คือ00นั่นแหละ
อืม นี่
48ให้84พ่อ
48เลขพอเสือ48เลขพอเสือว่าเป็น 8ที่แต่ว่ามันออกกลับได้
เอา
เรื่องผู้ซื้อเขาจะกลับอยู่ดอกแต่เฮาตามแนวทางให้เนี่ยคือ048พอเสือมันจะว่าหลักหน่วยคือ8
แม่นบ่8
ถ้าว่า08กับ48อ่ะพอเสือไป
จ้า
อืม
ตัวกันก็มี68มี78แสดงว่าเลขพอเสือถ้ามันมาแบบนี้แล้วมันต้องมาตามสูตรอาจจะเช่นงวด019หรือว่า453ถ้าทิมได้หลักหน่วยตัวเดียวกันก็คือมีโอกาสมาสูง
โอ้ยเม็ดเดียวแดงจึงเครื่องแล้วเนาะพ่อ92
อืม
แมน
วงกลมไว้บอก
อันนี้ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่พ่อ92
หม้อ92พอเสือยิ่งไปลางเลยแต่มันก็ไปได้เบิดแหละแต่ว่าพอเสือยิ่งไปลางเลย
โอ้ยิ่งล่างอย่างเดียว
มักน้ำอยู่เก่าสองพอมัน
อืม
ยิ่งไปลางเลยเพราะว่า90 92โยนไปข้างล่างแต่ว่าเจียวกับ8เจียวกับ0กับ4เนี่ยเอาขึ้นบน
เกี่ยวกับศูนย์กับแปดขึ้นบนกับสี่
แมน
เมื่อจะมาใจกันแต่บอกโอ้ยมือนั้นออกล่าวสามตัวแล้วตัวนี้ตัวพ่อเน้นนะ
แมนนั่นแหละ มันออกเล่าแล้วเมื่อ
จ้ะ
แล้วมันก็ยังสิวนสิออกอีก
สิว่นแม่นบ่
บ่หนี จนกว่าเลขนี้สิออก
โอ้จ้ะ
เลขสุดนี่นะ วนอยู่กับเล่านี่ล่ะ
เดี๋ยวตัวนี้นั้นได้ออก
บ่เป็นว่าแต่เล่าเด้ห้าน้อยก็ออก80ทั้งบนทั้งไอ้พิเศษทั้งปกติเมื่อก่อนนี่
อื ม
นั่นแหละ มันบ่หนีมันอยู่4ประเทศ3ประเทศวนอยู่กันอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ มื้อนี้พ่อมีเล่าวฝาก FC นำเนาะ
แม่นแม่น เล่าพอเธอกับมั่นใจมื้อนี้นะ
จ้ะ
ก็ถือว่ามั่นใจยังเพราะวันเดินมาแล้ว3อาทิตย์นี้พระท่านหลุดจากมือแต่อาทิตย์วันศุกร์ก่อนมา
ค่ะ
ท่านหลุดจากมือ
พ่ออันที่เขียนที่สีดำ4254
เป็นตัวกันเป็นตัวกัน
โอ้ตัวกัน
ตัวกันไว้กันไว้ประเทศ FC เขาเจ้าได้มาจากทางอาจารย์อื่นที่มันตรงกันกะพ่อเขาเจ้าได้ตัดสินใจมีตัวนี้อยู่บ้าน
ค่ะ
เฮากับประมาทว่าได้
ตัวกันบนมี42 54 18เนาะพ่อเนาะ
แมน42น่ะคิดว่าสิเห็นมื้อนี้ล่ะ
มือนี่ล่ะติ
ไปทางลาว
อืม
อ๋ออย่าไปเที่ยวต่างประเทศบ่พ่อ
แม่น บ่ที่2กับ32 พอเสร็จมีความมั่นใจว่าลาวมื้อนี้น่าจะเห็น
หนูแอบเห็นพ่อเฮ็ดน้อยๆไว้นี่60นั่นนี่เนาะ
เลข นั่นแหละกับ 60กับ60กับตัวนี้แหละกับตัวกันตัว
นะ
กัน
นี้แหละเนี่ย
โอ
นั่นเด้เอ้าลืมตัวนี้
้
กับตัวกันตัวนี้แหละเนี่ย
เออหนูก็ลืมเขียนนะมาหนูเลี้ยวไปหนูก็เห็นเลข 60
กัน อ่า
กับกันตัวนี้แหละกันตัวนี้แหละไว้นะตัวที่ว่ากันไว้เพราะว่ามันมีแนวโน้มสูง
กัน
เขียน60นะกันบน
มันมีแนวโน้มสูง เพราะว่าเลขมัน มันเป็น44กับ46มันบ่
จ้ะ กัน
ถ้าจะบอกไปแล้ว FC คนหนึ่งที่เขาเจ้าฟังพ่อเสริฐบอกแบบนี้งวดที่แล้วเขาเจ้าถือ
อืม
พวกเสือบอกว่าไอ้ ยังก็งวดที่ก้อนนี่ว่าไอ้64 64กับ02บ่แม่นยังก็งวดก้อนออกมันออกยังบ่
ไม่ออก202แล้วก็มา446ออก มันบ่เนาะ
งวด บ่แม่นงวดก้อนงวดนี่ไหมงวดก้อนออก44นี่ไหม68เป็นบ่หรือหยังหรือ66 66
66 66
พ่อเสือบอกว่าไอ้66กับ02ลบกันมันเหลือเท่าไหร่บ่ล่ะ
จ้ะ อืม
FC เขาจะไปตีถือเขาจะว่าเหลือ64เขาจะไปสี่เลย
โอ
ผู้เขาจะถือมันง่ายๆนึง
้เลยมาถึงวันนี้ติ66ก็ปานนั้น
แมน อันนี้ก็คือกัน อันนี้4ลบ4ก็เหลือ0น่ะ
นั่น
นั่นแหละ
4ลบ4เหลือ0
นั่นแหละ
วิ่ง0เม็ดเดียว
0คือขึ้นว่ารอดยากอยู่
งวดนี้เนาะพ่อโอ้
รอดยาก0
เว้ามันจะดีใจแท้เนาะ
เนาะดีใจแล้วว่ากันมีศูนย์นี่
ถ้าทำพอเสือกับเปลี่ยนแต่พอเสือบ่เปลี่ยนเลยเพราะว่ามีความมั่นใจว่า ความฝันที่ละเมอก็รู้สึกว่าฝันดีอยู่ ฝันดีแต่ว่าหังจำตัวเลขบ่ได้มันเพราะว่าเฮาเฮ็ดแนวทางไปหลายแนวทางแล้วมันจักสิไปตัวใดนะ
ลองเว้าใจฟังหน่อยค่ะพ่อ ฝันว่างไดจ้ะ
บ่เอาความฝันล่ะเอาตรงที่ปัญหาที่ว่าอาจารย์เว้าโลด อาจารย์เพิ่นว่า ศูนย์ตรงนี้ ศูนย์ตรงนี้ สี่ใส่หลัก ปักอยู่ไป
ศูนย์ตรงนี้สี่ใส่หลักปักอยู่ปลายคือหยัง
แต่ว่าอย่างน้อบัด
ศูนย์อยู่ไป
บ่แม่น
อืม
น่ะสี่ใส่หลัก
เนาะ
ศูนย์ตรงนี้สี่ใส่หลักปักอยู่ไป
ศูนย์ตรงนี้
ปักอยู่ไปก็สิบ่แปดบ่อยู่ไป
ก็นั่นแหละก็แปดแล้วอยู่ไป
โอ้ ศูนย์ตรงนี้สี่
สี่ใส่หลัก
ปักอยู่ปลาย
ศูนย์ตรงนี้แปลว่าศูนย์มันอยู่แล้วบ่
เออ
ซี่เส้นหลัก
สี่ใส่หลักปักอยู่ปลายกับแปดตัว
ปักอยู่ไป
ซี่เส้นหลักคืออหยัง
หลัก
หลักศูนย์บ่
หลักอ่ะหลักนี่บ่แม่น หลักนี่ถ้าบ่เป็นหนึ่งก็คือเป็นสี่
หลักเนาะ
โอ้หลักนี่บ่
บ่เป็นหนึ่งก็เป็นสี่หลัก
อืม สี่อยู่หลัก
ศูนย์ตรงนี้ซี่เส้นหลักปักอยู่ปลาย
เพราะว่าเฮาต้องว่า ศูนย์ตรงนี้ สี่ใส่หลักปักอยู่ไป แต่ว่า8อยู่ไป
แปดอยู่ปลายบนแม่นบ่
อื ม
ศูนย์ตรงนี้สี่คำว่าสี่นี่แหละมันคล้ายๆกับที่ว่าไอ้
สี่แปดศูนย์
สี่
คล้ายๆกับที่ว่าไอ้สองพี่น้องส่วนกันลงหลุมอ่ะ
โอ้
เขาจับใจความมันได้
นั่นเด้
เนาะพอดี
พอเสือถึงกันว่า18ไปไงถึงกัน18ไปนั่นน่ะพอคนว่าสี่ใส่รัก
รักเนาะพ่อเนาะ
สี่เสื้อหลัก
สี่ใส่รักบ่แต่รักมันเป็นหนึ่ง
แม่นแม่น
นั่นแหละก็เลยกันไว้ เขาประมาทบ่ได้ แต่ว่า FC ก็ขอหลายๆขอปัญหาแต่ว่า เพิ่นว่าออกพรรษาแล้วเพิ่นค่อยสิปล่อยเพิ่นว่าจังซี่เนาะแต่มื้อต่องวดน่ะเพิ่นออกพรรษาแล้วค่อยสิปล่อยเพิ่นว่าจังซี่
จ้ะ
อืม
หรือเพิ่นบอก48ก็บ่จักเพิ่นว่าออกพรรษาแล้วสิปล่อย ก็บ่จักตรงนี้ เขาก็บอกว่าท่านใด เอาตามนี่ละเอาตามเลขเด่นรองกันนี่ละมีโอกาสกอดข้อกันมาสูงแล้วไอ้ล่างกับฟันพอเสือฟันเม็ดเดียวไปโลด
ค่ะ เม็ดเดียวเลย
งามเลยเหรอเนาะ
เก้าสองจ้ะงามงาม
92ไปโลด ถ้าบ่มา92ก็90น่ะโยนไป
เบ้
เก้าศูนย์ก็มัก
ย เลขงวดนี้
นี่คือตัวงามๆเนาะ
แม่นคือมาตรงกันหลาย
แต่ว่าคันเลขที่แบบล็อกหนีคนนี่
สำนัก
ที่ออกตัวนี้เลข
ศูนย์ศูนย์
แม่นเบ้
ออกหนีออกเอาล็อก
ยถือใจ
ตัวได้พ่อสิให้เบิ่งแหน่
หนีคนออกตัวนี้
<laughs> นี่
นั่นเด็หนีคน
ตัวนี้ มันออกหนีคน
อืม
กันไว้ในเด้อเฮากัน
นะ
เอา
เลย
นะเขาเลขที่ออกเขาจะออกหนีคนแบบ
กัน
บ่อยากให้คนถืออ่ะ
คือศูนย์ศูนย์
มันสิมาตัวนี้ทันทีเลย
ก็สิบ่ถือคือเก่าบ่พ่อ
ถือแต่ว่าพอเขาจับที่ทางไหนเด้ คืองวดเมื่อกี้เนี่ย
จับทางใดเนาะ
งวดเมื่อกี้เนี่ยถ้าตามจริงๆแล้วน่ะ เขาก็บ่พลาดพิงเพิ่นน่ะเลขที่ออกซีทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
แม่นบ่
วางหันเนาะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
เกือบแล้วมัน
ปาด
เกียบ
สี่สี่
บ่
แล้ว
แล้วก็446เนาะ
มาแต่หุ่นมันบ่
แม่น
โอ้ค่ะ
อืมออกนี้คน
เอาเวลาเฮาก็ได้แล้วเด้
ครับ
ก็สิเฮาก็สิ รบกวนพ่อเพิ่นซ้ำนี่ตัวเนาะ
เพิ่นก็สิไป
ค่ะ
กะฟันท่งก็ให้เรียบร้อยแล้วล่ะก็
ทำงานติ
จ้ะ
เน้นให้แล้ว
จ้ะ
ก็ฝากถึงอัน FC ที่เขามาคอมเมนต์พ่อเสริฐเด้อถ้าบ่มักก็คือผ่านไปโลดก็บ่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ดอกให้ คนเป็นหมื่นเป็นแสนที่เบิ่งพ่อเสริฐแต่คนที่คอมเมนต์ก็บ่เกิน5คนดอกเพราะท่านเฮาก็บ่ได้ใส่ใจปานใดดอกแต่ว่าถ้าเจ้าบ่ของท่านก็คือมาบารมีเจ้าพระท่านพ่อ
ค่ะ
บ่ท่านสิถึงพ่อเสริฐดอก
ค่ะ
ค่ะ
เอา
โอ้อันคอมเมนต์ที่บ่ดีนี่บ่พ่อเขาจังโอ้
แม่นที่คอมเมนต์
แม่นค่ะ
เน้นเน้น
บ่ดีนั่นน่ะ
ถ้าบ่ชอบก็
อืม
ถ้าบ่ชอบก็ถ้าบ่ชอบเห็นพ่อเสริฐก็คือถ้าว่าพ่อเสริฐขี้โม้ก็ผ่านไปจะเข้าไปเบิ่ง
พัด เรื่อง ค่ะ
จะเข้าไปเบิ่งจะเข้าไปเบิ่ง
แม่นค่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งผู้อื่นเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นหน้าจอดอกว่าพ่อเสริฐเพิ่นเห็นตัวบ่ง่ายอยู่ดอกแต่เห็นพ่อเสริฐแล้วก็คือเลื่อนหนีแล้วบ่ต้องเข้ามาเบิ่งดอก
ค่ะ
มันสิเสียอารมณ์
คันสิ
คันบ่มักเนาะพ่อเนาะ
คอมเมนต์บ่ดีเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
เอาให้ FC สวกหมานสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐตามสโลแกนพ่อเสริฐอะไรที่ว่า ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน FC ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐเฮงเฮงและก็ทาง YouTube ทุกช่อง ให้ร่ำรวยรวยสาธุสาธุ
สาธุ
ค่
สาธุ
สาธ
ะ สุวัสดีค่ะ
ครับผม